ส่วนที่จังหวัดระยองนะครับเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชาครับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ทำร้ายวัยรุ่นไทยอย่างอุกอาจใช้อะไรบ้างเพราะว่าใช้ปืนปากกาไล่ยิงใช้ทั้งมีดฟันรุมทำร้ายจนมีผู้ที่รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแถมยังประกาศด้วยนะว่าจะทำร้ายคนไทยทุกคนที่เจอบอกเลยอ่ะพอเจอแล้วจะทำร้ายเนี่ยไม่กลัวทำแล้วก็หนีกลับกัมพูชาตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายแล้วครับซึ่งตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าช่วยเหลือกลุ่มคนไทยวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสบนถนนสายอ่างทองวังล่างตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงประมาณ
ใช่
3 ทุ่มครึ่งของวันที่ 17 ธันวาคม ตัวเองกับเพื่อนรวม 6 คนด้วยกันครับขี่รถจักรยานยนต์ 3 คันไปเที่ยวทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์ระหว่างทางซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีบ้านคนมันเปลี่ยวนะก็ทั้งสองฝั่งถนนเป็นสวนยางพาราก็ได้พบกับกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชาที่ขี่รถมาด้วยกันประมาณ 15 คัน 15 คันและเขาซ้อน 2 กันมาแต่ละคันเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย30 คนเลยนะสำหรับวัยรุ่นกัมพูชากลุ่มนี้เนี่ยนะครับจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชามีการตะโกนท้าทายครับตัวเองและเพื่อนเห็นท่าไม่ดีจึงรีบขี่รถหนีแต่ก็ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นกัมพูชาดังกล่าวเนี่ยกลับขี่รถไล่ตามแล้วก็ตะโกนท้าทายเสียงดังลั่นนะครับว่าจะทำร้ายคนไทยทุกคนที่เจอไม่กลัวทำแล้วก็หนีกลับก่อนที่จะใช้ปืนปากกายิงใส่และปาระเบิดปิงปองใส่จนเป็นเหตุให้เพื่อนที่ขี่รถอยู่คันสุดท้ายถูกสะเก็ดระเบิดจนล้มลงครับจากนั้นก็ถูกรุมโดยใช้มีดฟันรวมถึงทำร้ายร่างกายจนกระทั่งพวกตนนั้นไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยพร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นของกัมพูชาเนี่ยขี่รถหนีไปแล้วขณะนี้นะครับตำรวจกำลังออกติดตามวัยรุ่นในกลุ่มนี้อยู่เบื้องต้นทราบว่าสัญชาติคือกัมพูชาทั้งหมดจริงๆทำงานในพื้นที่ตำบลบ้านกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองโดยทั้งสองฝ่ายอาจเคยมีปัญหากันมาก่อนจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาด้านชาวบ้านเองพอรู้ข่าวโอ้โหรู้สึกว่าน่ากลัว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับกับวัยรุ่นของกลุ่มกัมพูชาในกลุ่มนี้ต้องการให้จับตัวได้โดยเร็วเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายครับ
ค่ะและล่าสุดตำรวจไทยทำงานไวนะคะเนื่องจากว่าชุดสืบสวนสภ.บ้านกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ยได้มีการควบคุมตัววัยรุ่นกัมพูชา3คนด้วยกันนะคะก็มีทั้งอายุ 24 ปีแล้วก็อายุ 19 ปี 2 คนมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
โอ้จะมากัน30 คนนะตอนนี้ได้
ใช่ค่ะเบื้องต้น3คนก่อนที่ถูกจับกุมได้นะคะ
ครับ